ที่เขาค้าหุ้นกันอะ อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแบตเตอรี่พาร์คนะครับ เป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย
ไม่ไหวแล้วอะหน้าตัวเองอะ
เราทนหน่อยเหอะลูกหนาว หนาวมาก
เชน
ดูหิมะยังไม่ละลายเลยครับเนี่ย เต็มเลย แล้วลมแรงเชียวโหวันนี้คิวยาวมากขนาดเรามารอบแรกแล้วเนี่ย10 โมง
รอบแรกของวัน
ใช่ คิวยาวสุดๆเลย เราต้องไปรอคิวขึ้นเรือไป ดูเทพีเสรีภาพไปกันครับ โหดูคิวคนไป เทพีเสรีภาพวันนี้สิครับ ขนาดลมแรงหนาวมาก คนยังสู้ไม่ถอยเลยเยอะมาก เอาละครับในที่สุดเราก็ได้มา จะขึ้นเรือแล้วพี่เสีย
Yes
หนาวไหม
สุด
<laughs> นอน เทพีเสรีภาพลงมานี่ <laughs> ยืนทำอะไร
เหมือนเวลาที่เราเดินไปเหมือนเวลาเราไป Costco แล้วไอ้ห้องเย็นอะ
ห้องเย็นนั้นยิ่งกว่าบ้าว่าห้องเย็นยังไม่ลมไม่แรงขนาดนี้ ดูดิ
หนาวมาก
โอ้ เทพีเสรีภาพอยู่โน่นเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปตรงโน้น โน่นเป็นท่าเรือไงตัว เนี่ยร้อนอ่ะ กินได้
ร้อนเหรอ
ได้ เรืออยู่บนเรือแล้วนะครับกำลังจะออกแล้วไป
ไม่กล้า
บรรยากาศบนเรือ พาไปดูหน่อยครับเทพีเสรีภาพ โอ้โหลม Thank you โอ้ยหันหน้ามา ยืนไม่ไหว ลมเหรอเนี่ยแรงมาก ครับกลับลงมาแล้ว
จากที่ร้อนๆซดจนหมดนะครับ
อายุโรถ่ายเลย อะไร บ้างลูกมาเทพีเสรีภาพ ไม่ <laughs> รู้สึกไง
นี่แหละคำตอบ
ได้เห็นกันตา สภาพผู้ประสบภัย
ก็ไม่รู้ว่าจะแต่ว่า
หนาวทั้งหนาวทั้งลมแรงนะ
คือจะแข็งตายแล้วมือก็ชา นกพวกนี้มันอยู่ได้ยังไงวะโคตรเก่งเลย
มันมีขนไง
มันเกินไปอ่ะน้ำก็หนาว แล้วก็ใส่
นี่ นิวยอร์ก เป็นไงบ้างลูก
ไม่ไหวแล้วหนูจะกลับบ้าน
เนี่ยหนาวที่เบรกเลย
หนาว
ประสบภัย โอ้ดูหิมะยังไม่ละลายเลย แล้วลมแรงมาก
เย็นฟัน
นี่ฮะเห็นไหมครับ
ฟ้ามันหนาวจนเสียวฟันอ่ะ
เทพีเสรีภาพ
มามามา
หนาวเหลือเกิน
มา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 หมูเด้ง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 
โอ้ ยไม่ไหวแล้ว
ขึ้นเรือเร็ว
แม่กับลูกเขาทำอะไรข้างหลัง
เรืออยู่ไหน
อย่าเพิ่ง เอานี่ก่อนเดี๋ยวพาไปถ่ายรูป
หนูจะเจอเรือ
โคมไอ้คบเพลิงอันจริงก่อน ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัยนะครับ เดินเข้ามาหนีหนาวเข้ามา
เหนื่อยอ่ะ
เรา เดี๋ยวพามาดูพิพิธภัณฑ์นะครับ ว่า ความเป็นมาของรูปปั้นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูอันที่เป็น โคมไฟของดั้งเดิมครับสมัยก่อนจุดไฟนะแล้วมันเกิดไฟไหม้ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแล้วสมัยก่อนเป็นแบบโน้น โคมไฟ เดี๋ยวพาไปดูโคมไฟอันดั้งเดิมอันแรกครับก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีไฟฟ้าเขาก็จุดเป็นคบเพลิง มีไฟ แล้วเกิดไฟไหม้ครับ เอาละครับจุดต่อไปครับเราจะไปที่ Oculus นะครับแล้วก็ตึก One World ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดของมหานครนิวยอร์กแล้วนี่ผู้นักท่องเที่ยวยังอยู่ข้างหลังครับ แล้วก็ไป911นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อะไรนะ เอาได้ ไปเข้าไปแล้ว รอเข้าไปแล้ว
อืม
ทางนี้ลูก
โอ้
โอ้โห เมื่อเช้าเดิน ข้อเท้า แล้วไงนายวัน ข้าม ไป
ตึกมันใหญ่มากเลยอะ
เออนี่สองตึกนะติดกันนะ มีสองอันนะสองฝั่งตึกนี้กับตึก A กับตึก B อย่างเงี้ยติดกันถล่มทั้งคู่
ใช่
เพราะมันเครื่องบินเข้าคนละลำอ่ะ
พั่ว แล้วก็ตู้มเลย
นี่รายชื่อของคนที่เสียชีวิต พวก ใช่รายชื่อของพวก
เต็มรอบ
ผู้ดับเพลิงหรือว่านักดับเพลิงหรือว่าตำรวจหรือว่า
หมดนี่เลยอ่ะแล้วแล่นแทนไปเลย
คนประจำตึกอะไรอย่างเงี้ย ข้ามเลยค่ะ
Mr. Telephone
ไปเดินฝั่งนู้นบ้างก็ได้
May I have your attention? This is your fire and life safety director.
Fire
We have received an alarm notification on Tower 2 C1 level.
บอกแล้วเข้ามาทำไม
Our building personnel are
วา
ไฟ
investigating. Please stand by for instructions.
ไฟ
แต่คนอื่นยังไม่ตกใจ
May I have your attention?
เออ
May I please have everyone's attention? This is your fire instruction.
เขาให้ซ้อมหนีไฟใช่ป่ะเหรอ
คืออะไรนะครับซ้อมหนีไฟทำไมอ่ะ
สัญญาณเตือน
คือแบบมีจริงหรือว่าของปลอม
ใช่
ก็ซ้อมแบบเอ้ยหนีหนีหนี
ใช่
มันเป็นโซนิกภาคสามอ่ะ
นี่ออกไปแล้วเนี่ยออกไปแล้ว ออกไปแล้วน่ะ ไปที่ตรงนี้
<laughs>
เฮ้ย นี่ยิ้ม
Make sure that door stays closed during the show, please.
อ้าว โอ้โห คนเพียบเลย
Hello, I'm here.
โอ้ยโล
New York has always been about change, but this part of town was stuck in the past. When a city stops transforming, the city dies. We felt this was a building that had to be built to spark a revival.
We took the leap. One Vanderbilt was our opportunity to put our mark on the skyline.
มาถึงก็ต้องใส่รองเท้าแง่
มีคนแอบถ่ายบอดี้ด้วย ไปเร็วบอดี้เร็วทางนี้ครับ
ไปแล้ว หล่อเลยหล่อเลย
เข้าไปอีก
เยอะไป โอ้โห ต่ำมาก เรากำลังจะขึ้นลิฟต์นะครับ
ใช่อุ้ยไม่มีเสียง
เอ้ยทานอสทานอสไหน ทานอสอ่ะร้องไป
Turn
วันนี้ look up look up เร็ว นี่เราถ่ายวันนี้เรา
ตอนนั้นจะต้องใส่แว่นรอแล้วนะ
ใส่แว่นนะ เดี๋ยวแสบตา
บอดี้
แว่นบอดี้อยู่ไหน
ไปแล้วเสีย
นี่นะคะ
เป็นไงพวกเรา ร้อนเลยอะแดดแม่งแบบว่า
เรามีให้ใส่น้ำมาก่อนไงเราเลยแบบ
ใช่โลหนึ่ง
I'm gonna let the turn on my forward you
เอ็มพาย มองไม่เห็นหน้าโลไว้โลไม่ยื่นหน้า
หนึ่งได้ไหมคะ
อ่ะ
ไปได้ถ้ามีเวลา
ฮัลโหลเบล
ถ่ายรูปคู่ให้หน่อย
เอาเด็กมา
ถ่ายให้เขามาถ่ายหน่อย
โอ้อะไรเนี่ย ได้เอ้ยลูกโป่ง ว้าว โอ้โหลูกโป่ง ตรงนู้นดิ อ๋อ โลบินไปไปบินไป เป็นไงโลลงมาแล้ว ลงมาจากตึก
จากข้างบนหนาวนะไอ้ข้างบนอุ่นมากแบบโอ้ ร้อน ลงมาปุ๊บหนาว
หนาวเลย นี่เราอยู่ตรงไหนครับ
เราอยู่ ไหนก็ไม่รู้ครับ
<laughs> ใจกลางนิวยอร์กเลยเนี่ยแกรนด์เซ็นทรัล
แต่ว่ามัน น้องอ่ะ
อ้าว
โบนี่
นู่นไงน้องอยู่นู่น น้องมันก็ดูเจ้อยู่ เหรอ อ้าวนั่นน่ะ รอมานี่หน่อยรอมานี่หน่อย เป็นไงบ้างครับเฮ้ยเป็นไงบ้างครับ
กลัว เสียวหลังมาก
เสียวหลังมากต้องระวังนะ
ไอ้น้ำแข็ง
อันนี้ถ่ายเรื่อง Home Alone อ่ะ ใช่ป่ะ
ที่นี่เลยเหรอ
ใช่ก็เดี๋ยวตรงเนี้ย รอ เป็นไงบ้างครับ <laughs> บูเป็นไงครับ
เรายิงเข้าครับไป
อ๋อฮอกกี้ฮอกกี้ฮอกกี้ ว้าว โอ้ โห
ล้มรอบหนึ่งจะคุ้ม59ไหมคะ
อะไรนะอะไรนะ
ล้มรอบหนึ่งจะคุ้ม59 ดอลไหม
ไม่คุ้มนะไม่คุ้มห้ามล้ม
เข้าแต่ล้มเลย
เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บแค่สไลด์ลงไป
อ๋อ โอเคโอเค
หนาว โอ้ยหนาวอ่ะ
อ้าว